สวัสดีครับผม kruaek นะครับเป็นประจำทาง Channel YouTube kruaek เลขพยากรณ์ทุกเช้านะครับ 7 นาฬิกาส่วนทาง Channel YouTube ส่วนทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์ <laughs> ขออภัยครับก็สัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ 2 3 4 5เนี่ยหรือว่าแม้กระทั่งวันที่ 6 นะ kruaek มีงานช่วงต้นเดือนนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นคลิปนะครับในการแต่ไม่ใช่การไลฟ์สดนะครับแต่เป็นคลิปแต่เวลาก็จะได้ชมรับชมก่อนทาง Channel YouTube เช่นเดิมนะครับผมโอเควันนี้นะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงเพราะอาจจะมีการอัดหลายคลิปนะวันนี้นะครับก็เป็นกลุ่มเลขที่น่าสนใจนะครับเป็นกลุ่มเลขที่น่าสนใจแล้วก็ผมจะบอกให้ว่าคลิปนี้จะต่อเนื่องในคลิปถัดไป นะครับคลิปนี้ จะต่อเนื่องในคลิปถัดไปก็คือ วันนี้เป็น1498เนาะแล้วพรุ่งนี้ก็จะเป็น9841ติดกันเลย มันแปลกมากนะครับมันแปลกมากนะครับ มันแปลกมากตรงที่ว่า1498กับ8941ดันมาขอพร้อมกัน ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมมัน ขอพร้อมกันได้เนาะผมก็งงเหมือนกันว่ามันขอพร้อมกันได้ยังไง เพราะว่าไอ้1498เนี่ยเพิ่งขอมาเมื่อวันก่อนในชั้นเรียนเพราะในชั้นเรียนผมจะทำให้เลยแล้วมันไปลงล็อกกับ กลุ่ม8941พอดีในที่ขอมาทางในช่องยูทูบโอ้โหผมนี่แบบแปลกใจประหลาดใจเช่นเดียวกันนะครับแต่ไม่เป็นไรได้ชม2คลิปแบบกลับไปกลับมาซึ่งคุยไว้แล้วว่าคุยจะไม่ทำ2คลิปติดกันใช่ไหมที่แบบจะไม่ทำแบบร่วมกันนะจะต้องทำแยก แต่ใครที่ติดตามมาช่วงนี้ได้ชมติดกันเลยดีใจด้วยนะครับโอเควันนี้เรามาพูดถึงกลุ่ม1498ก่อนนะครับกลุ่มเลขตัดสินฉับไวนะครับ ตั้งชื่อว่าตัดสินฉับไวเพราะอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับก่อนอื่นพูดถึงที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้ก่อนนะครับ1498นะครับประกอบไปด้วยเลขคู่3คู่ด้วยกันก็มี14 41 49 94แล้วก็8998นะครับ3คู่เนี้ยไม่ซ้ำกันแล้วก็หวยก็ทำไปแล้วสามารถกลับไปดูพื้นฐานได้ถ้าเกิดว่าใครอยากไปดูกลุ่ม3ตัวก็จะประกอบไปด้วยกลุ่ม149 941แล้วก็498 894นะครับสามารถกลับไปชมรีวิวที่แยกไว้ได้นะครับอ่ะเรามาดูกลุ่มของเรากันวันนี้ก็คือ1498ตัดสินฉับไวอย่างไร ก็มาดูกันนะครับตัดสินฉับไวก็เป็นวิธีการตัดสินใจของเขาเนาะ ลักษณะของการตัดสินใจของเขา1498เนี่ยนะครับลงท้ายด้วย8ข้อดีของการลงท้ายด้วย8นะครับก็คือเป็นคนใจใหญ่ใจกล้านะครับกล้าคิดกล้าตัดสินใจนะครับแต่ว่าก็จะมีข้อด้อยที่บางทีมันไอความใจใหญ่ใจกล้านี่แหละมันก็เลยกลายเป็นคล้ายๆกับดาบสองคมเหมือนกันที่แบบว่าเอ้ยเวลาตัดสินใจอะไรแล้วมักจะกลายเป็นลักษณะของ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะบางทีก็ติดประมาทติดอะไรพวกนี้เพราะไม่อยากได้อยากได้ทำเลยอะไรพวกนี้มันก็ติดประมาทบ้างนะครับเพราะนั้นอาจจะต้องระวังเอง ต้องระวังเองนะในกลุ่มเลขนี้นะครับคราวนี้ตำแหน่งต่อมากลายเป็นเลข9โชคดีนะเป็นความโชคดีในอาจจะบอกว่าโชคที่แบบโชคร้ายในโชคดีก็ได้เพราะเลข8มันจะแบบติดประมาทนะพอเป็นเลข9สิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาตัดสินใจส่วนมากแล้ว มันจะเป็นทางออก มันจะมีทางให้ไป คนโล9 8 ท้ายส่วนใหญ่จะมีทางให้ไปเสมอ ไม่ว่าคุณจะคิดการใหญ่แค่ไหนก็ตามสุดท้ายที่คุณคิดแล้ว มันจะได้ เขาเรียกว่าอะไรมันจะได้สะท้อนมันจะได้แบบเฮ้ยออกมาไอเดียนี้ใช้ได้ไหมใช้ได้ใช้ได้ไหมใช้ได้คือต้องพยายามเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรพยายามที่สิ่งที่อยู่ในใจ inner ของตัวเนี่ยได้ทำได้ใช้ แล้วมักจะเป็นไปได้อยู่เสมอเสมอนี่คือข้อดีแต่ก็ยังติดประมาทอยู่เหมือนเดิมนะครับโชคดีถึงแม้จะได้ทำหรือว่ามันลงตัวก็ตามแต่ว่าก็ระวังว่าบางทีเราก็แบบ ของบางอย่างอ่ะอย่างเช่นผมว่าเอียงไปทางเรื่องของการใช้จ่ายนะอันนี้ต้องระวังนิดนึงเพราะว่ามันจะไปทางด้านการใช้จ่ายถ้าเกิดว่าอยากได้อะไรเขาจะซื้อเลยไงแต่ซื้อแล้วตอบโจทย์ตัวเองไหมตอบโจทย์ครับชอบไง <laughs> ก็ได้ซื้อเนาะ ประมาณนี้นะครับตำแหน่งต่อมาเป็นเลข4คราวเนี้ยทีเด็ดก็คือที่แบบว่าคิดได้วิกโปรเจกต์อะไรที่อยู่ในหัวสิ่งที่อยากที่จะกระทำ มักจะสื่อออกมาได้เลยทันที เก่ง แล้วก็แสดงออกอย่างชัดเจน สมมุติว่าในใจอยากซื้อโทรศัพท์ในใจคืออยากได้โทรศัพท์ณจังหวะหนึ่งปุ๊บคิดออกเนี่ยเอารุ่นไหนชอบอะไรปุ๊บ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 หาข้อมูลปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ไปที่ร้านเลยจบ นึกออกไหม <laughs> ผมถึงตั้งชื่อมันว่าตัดสินฉับไวนี่ไง คือแต่ว่าข้อดีคือเขาคิดแล้วมันตอบโจทย์ตัวเขาเองครับมันโอเคตรงนี้ไง คิดแล้วมันตอบโจทย์ตัวเองมันก็เลยมีส่วนโอเคอยู่ตรงนี้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คิดแล้วไม่ตอบโจทย์ตัวเองให้ระวังเรื่องของความประมาทนั่นเองนะครับ คิดตัดสินใจเร็วใครที่มันมีลักษณะของเลขที่มันตัดสินใจอะไรช้าๆเนี่ยกลุ่มนี้ก็ตอบโจทย์นะหรือไม่กล้าตัดสินใจอะไรที่มันดูแบบ เฮ้ยอยากจะคว้าสิ่งเนี้ย ต้องไต่ตองอะไรพวกเนี้ยอยู่นานๆอะไรพวกเนี้ยกลุ่มเลขเนี้ยอาจจะกลับตรงกันข้ามก็ได้คือปุ๊บอ่ะมีเป้าอยากได้ปุ๊บเฮ้ยต้องตั้งใจทำเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บคิดไปเลยตัดสินฉับไวนะครับมันก็มีข้อเด่นข้อด้อยก็ลองพิจารณากันดูนะครับคราวนี้เรามาดูเลข4ตัวหน้านะครับ4ตัวหน้านะครับ4ตัวหน้า ก็คือบุคลิกเนี่ยนะครับ4ตัวหน้านะครับ บุคลิกเนี่ย ตัวตนของเขาอ่ะตัวนี้ที่เห็นภายในเวลามาพูดตาทักทายเขาดูเป็นคนที่น่าเชื่อถือนะวางตัวดีเหมือนผู้ใหญ่อะแต่ก็ไม่ใช่ผู้ใหญ่ที่เชิงแบบดุดันอะไรนะครับแต่แบบผู้ใหญ่ที่แบบพอเข้าถึงได้เพราะเขามีการยิ้ม มีการทักทายมีมาดที่มันดูมาดมั่นมั่นใจคล่องตัว แต่ก็ดูแบบเข้าถึงคนได้ดีนะครับ หน้าตายิ้มแย้มพอสมควรนะผิวพรรณจะดูเข้มเข้มนิดนึง แต่มันได้มาซึ่งความคล่องตัวนะครับเพราะฉะนั้นผมวันเนี้ยผมได้มีโอกาสทำนายคนที่มีเลข1อยู่แถวหน้าอยู่หลายคนพบว่าก็มีความโดดเด่นในบางคนได้เป็น1 4ก็จะเป็นลักษณะนี้เรื่องของรอยยิ้มเรื่องของการที่แบบเข้าถึงคนได้ดีแต่พอดีว่านี่เป็น1 4 9อาจจะมีความคล่องตัวอาจจะมองว่าไปในทางของพวกนักกีฬาก็ได้นะครับหรือผู้บริหารที่แบบ ปุ๊บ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 มีความคล่องตัวสูงอะไรแต่ก็มันอาจจะแบบไปใน drop ในเรื่องของคนเข้าหานะครับเพราะว่า เป็นคนที่ดูแล้วตึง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 แป๊บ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 ผ่าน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 อะไรเงี้ยนึกออกใช่ไหมมันก็เลยจะแบบว่า ไม่ได้ดูเข้าถึงง่ายแต่ก็ตัวเขาเวลาจะเข้าถึงใครเนี่ยเข้าถึงได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนอื่นจะเข้ามาหาเขานะก็จะดูยากนิดนึงนะครับโอเคนี่คือด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเรื่องเสริมเมื่อกี้ที่ทิ้งไว้ก็คือเรื่องของการเงินอันนี้ต้องระวังเรื่องของการใช้จ่ายนะครับเรื่องของการใช้จ่ายเพราะว่ามีสิทธิ์ที่อยากได้อะไรแล้วมันต้องได้ อันนี้ต้องระวังอยากได้อะไรแล้วมันต้องได้อันนี้ต้องระวังนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่า อาการแบบเนี้ยถ้าเกิดว่าเรา เรามีลักษณะของ อะไรนะ เรามีลักษณะของการหาเงินที่คิดว่าจะไปต่อยอด เพราะว่าเลขนี้หาเงินเก่งนะหาเงินเก่งมาก นะครับเก่งสุดๆอะวิธีการหลากหลายมากแล้วสามารถหาได้แบบโอ้โห สัตว์หมูถ้าคิดว่าคุณคิดว่าฉันจะไปหาเงินนะฉันจะหายังไง จะหาประมาณนี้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  ได้หมด เต็ม10ให้10อ่ะ อาจจะให้20เลยสำหรับวิธีการหานะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าหาแล้ว ต้องให้ระวังการใช้จ่ายแค่นั้นเองแต่ถ้าพูดว่าถ้าหาได้เยอะๆถ้าหาได้เยอะๆนะหาได้เยอะผมมองว่าถ้าคุณไม่ได้คิดว่าการเก็บเงินเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญเพราะเราต้องเอาเงินไปต่อยอดถูกไหม เงินต่อเงินนะผมว่าเลขเนี่ยตอบโจทย์ ถ้าคุณไม่ได้คิดว่าจะต้องไปเก็บเป็นหลักคือเอาเงินที่ได้มาไปลงทุนต่อลงทุนต่อมันก็จะเป็นต่อยอดไปเรื่อยๆถ้าคุณคิดแบบนี้นะมันมีการเงินที่วนเวียนดีๆขนาด big project ได้เนี่ย ผมคิดว่าก็เป็นเชิงบวกได้เช่นเดียวกันเอาเป็นว่าบวกลบนะ หาผมให้20ใช่ไหมเมื่อกี้ จัดการการเงินผมให้สัก6 ถึง 7เพราะนั้นพอให้มันอยู่ใน10เนี่ยผมว่าสัก8 ถึง 9ได้เลย ผมชอบนะ ยิ่งอยู่ท้ายๆผมยิ่งชอบผมเป็นคนประหลาดที่แบบว่าชอบเลข8อยู่ท้ายๆบอกจะหาผมมองว่าการหาเงินถ้าเราไม่ได้แบบซีเรียสเรื่องของการเก็บจนเกินไปมันก็เหมือนมีกินมีใช้นะครับนึกออกใช่ไหมก็จะประมาณนี้สำหรับเรื่องของการเงินส่วนเรื่องของความรักแน่นอนบุคลิกอาจจะดูไม่ดึงดูดมีความเป็นผู้ใหญ่ที่วางตัวดีพอเป็นผู้ใหญ่ปุ๊บเนี่ย บางคนก็เลยมองว่ามันอาจจะไม่ได้เข้ากับลักษณะของเสน่ห์แบบดึงดูดท่าทางแต่งตัวนู่นนี่นั่นอะไรอาจจะแบบไม่ดึงดูดแบบความรักแบบหวานแหววอะไรพวกนี้แต่ถ้าพูดถึงเรื่องความมั่นคง การมีคู่แล้วเขาดูแลเรามีความมั่นคงในจิตใจอะไรพวกนี้ ผมก็มองว่าระยะยาวเนี่ยคนเลขนี้ถ้าเป็นบุคลิกถ้าเป็นแบบลักษณะของความรักเนี่ย ก็ดูแบบบริหารจัดการนี่คือเขาเป็นผู้นำ นะครับเขาเป็นลักษณะของผู้นำเขาสามารถนำสมมติเขารักใครเขาสามารถนำคนรักของเขาผ่านพ้นวิกฤตไปได้ประมาณนี้ถ้าเกิดว่าเป็นความรักต่อกันและกันนะครับเพราะนั้นก็ลองมองภาพดูว่าเราชอบสไตล์แบบนี้ไหมซึ่งบุคลิกภายนอกแน่นอนมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ แต่เรื่องของใจเรื่องของความอยากจะให้คนคนนี้มาอยู่กับเรานะอะไรเงี้ย ผมมองว่าเขารักจริงนะครับผมอ่ะนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้นะครับอาจจะดู กระชับนิดนึงเพราะว่าต้องพูดตามสคริปต์โปรนี้ผมมองว่าผมน่าจะต้องอัดคลิปอย่างน้อยก็4คลิปนะครับแต่ในคลิปนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ทุกคนเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวก็จะมีอีกคลิปหนึ่งในคลิปถัดไปเนี่ยจะเป็นลักษณะของเลขกลับกันเนาะว่าจะออกมาคล้ายกันไหมนะครับส่วนตัวเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าคลิปถัดไปจะเป็นอะไรหรือว่าจะมีการรีวิวอย่างไรนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์ได้ขอคลิปนี้เข้ามาถ้ามีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะสามารถสอบถามมาได้ทั้งทาง กลุ่ม LINE กลุ่ม LINE ของพวกเราเองนะครับหรือว่าเฟซส่วนตัว LINE ส่วนตัวแล้วก็ทาง Channel YouTube แล้วก็ทางเพจครูเอกเลขพยากรณ์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Channel YouTube ครูเอกด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ